มาดูบรรยากาศหลังฝนตกนะคะ นี่พ่อไถที่ไว้ละ ไว้ปลูกข้าวโพด ปลูกมะละกอ <coughs> โอ้ย ปลูกเป็นแถวตรงไหนมั่งละพ่อ มื้อนี้เดี๋ยวไปซื้อเบี้ยข้าวโพดเทียน ปลูกข้าวโพดเทียนนะพ่อเนาะ นี่ปลูกมะละกอ มีทุกสายพันธุ์นะคะ เพราะว่ามันขึ้นเองเลยไม่รู้ว่ามันเป็นพันธุ์อะไร โอ้ย ขี้ตมติดรองเท้าดีจัง <laughs> โอ้ กะเพราต้นนี้งามดีจัง นี่ต้นหยังละเนี่ย
เจี๊ยบ โอ้ย กินหมด เบี้ยมันขึ้นเต็มนึง มันปลูกขึ้นเลย
หรือขึ้นอยู่ตรงไหน
นั่นดิ ข้างกองดินน่ะ กายปลูกสองต้นมันกินบ่หมด
<laughs> กระเจี๊ยบมันแก่เร็วดิ
บ่ทันมัน
เก็บตอนอ่อนๆ มันก็แก่เลย ไปหาไอ้นี่มาปลูกมั่งดีกว่า นี่อย่างนะ ดอกอัญชัน
โอ้ย อัญชันมันขึ้นเองมัน
ขึ้นอยู่แถวใดล่ะ
เนี่ย แม่นทั้งนั้นนี่เนี่ย
นี่อัญชันหรือ อ้าวเหรอ
ก็ไปปลูกยากก็
อ๋อ ได้เฮ็ดฮ้านให้มันไงพ่อ จะได้เก็บมาตากแห้ง โอ้ย นี่ อายุ 74 นะครับ อ๋อ นี่เบี้ยอัญชันทั้งนั้นเลย ปลูกมะละกอ ปลูกกระเจี๊ยบ มะกอนี่กี่เดือนมันถึงอีได้ลูกเนี่ย พ่อปลูกฟักทองบ่เนี่ย
ปลูก เบี้ยฟักเต็มนึงเลย แฟงอะ เบี้ยแฟงอะ
ฟักแฟง
กินไว้สิ เราได้กิน ได้กินอยู่หรอ
ได้กินอยู่แหละหน้าฝน โอ้ ชะอมขึ้น ยอดเต็มเลย ชะอม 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 อันนี้ต้นเสี้ยวตัวเนี้ย
กินยอด
เสี้ยวกินยอด มะขามเทศ มะพร้าว ว้าว เดี๋ยวเรามาตัดยอดชะอม ตัดยอดชะอมไปต้มกินกับน้ำพริก โอ้ กะเพรางามดีจัง นี่คือรอบบ้าน ที่หลังบ้าน ไถแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวปลูกข้าวโพด พ่อคือเอาต้นมะม่วงไปปลูกใกล้กันแท้ละ
ไหน
นะ มันมีอยู่ตรงนั้นต้นนึงแล้วดิ มี พ่อบ่เห็นตินะ หนูว่า อ้าว พ่อคือมาปลูกใกล้กันเลย มันมีอยู่ต้นหนึ่งแล้ว หนูเห็นอยู่ โอ๊ย นี่เด้เนี่ยต้นหนึ่งอะ ที่ตัดตอนไว้เนี่ย แล้วพ่อก็ปลูกตรงนั้นอีกต้นหนึ่ง เนี่ย ห่างกันศอกเดียวนึง <laughs> พ่อบ่เห็นต้นนี้หรือว่าต้นข้างหน้าเนี่ย เอ้า ต้นสูงกว่าอีกต่างหาก หนูว่า อ้าว พ่อคือมาปลูกใกล้กันแท้ ไดพ่อว่าเอาไผ่มาปลูกไว้ได ได้เอาไผ่มาปลูกยัง เหรอ อ้าว แล้วต้นนั่นล่ะ อ้าวเหรอ กอนั่นของไอ้หยัดเหรอ หนูนึกว่าของเฮา นี่ต้นมะยงชิดปะเนี่ย มะยงชิด พ่อปลูกไปอากาศเช้าๆ แข็งแรงมาก อายุ 74 <laughs> สุดยอด